นักล่าหมูกระทะจ้า มาแล้ว อันนี้เป็นเนื้อวากิวพรีเมียมนะคะทุกคน อืมเธอ ไม่ต้องสุกมากเอาแบบพอกิน นี่ นี่ อันนี้คือเนื้อกระทะป๊ะปุ๊ ยำกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกนะคะเธอ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่ คำเย้ยๆเลยค่ะ คือประเด็นคือเดี๋ยวรอฟังน้องร้องเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊ของฉันนี่แหละตื่นเต้นอ่ะฟังเสียงตัวเองที่อยู่ในนี้ เออลัดลัด อย่ารีบไปลูกอย่ารีบไปเออเออ ไหม ฮะ ทั้งวันนั่งสามชั่วโมงก็ได้ยินถึงสามชั่วโมง ร่อยร่อยเว้ย เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้หนูหรี่อยู่แถวมกรุงเทพทุกคนอยู่ที่เดอะฟอเรสต์พหลโยธินนะคะวันนี้เรามาร้านนี้เลยทุกคนนักล่าหมูกระทะจ้าจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยหนูหรี่เคยรีวิวที่มาบุญครองแล้ววันนี้เขามาเปิดสาขาใหม่นะคะที่รังสิตนะซึ่งอยู่ใกล้มกรุงเทพมากๆเด็กมกรุงเทพก็คือมากินได้ง่ายมากๆเลยนะคะและที่สำคัญที่มาวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า จะบอกว่าทางร้านนะคะเขาได้ติดต่อมาจากที่เราไปรีวิววันก่อนเนาะแล้วเราก็แบบแอบโปรโมทเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊แล้วทางร้านก็คือติดต่อมาว่าขอซื้อลิขสิทธิ์เพลงเพื่อเอาเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊เนี่ยเข้าไปอยู่ในหุ่นยนต์เสิร์ฟเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่แบบว่าอาหารมาเสิร์ฟหมูมาเสิร์ฟน้องหุ่นยนต์ก็จะร้องเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊หมูกระทุไปด้วยซึ่งหนูรียังไม่ได้ยินเลยว่ามันร้องยังไงเขาจะใช้เสียงหนูรีจริงๆหรือว่าเขาเอาไปดัดเสียงให้เป็นเสียงหุ่นยนต์หรือยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะตามมาเลยจ้ามาจ้า จะบอกว่ามาบุญครองคนเยอะแล้วนะอันนี้สาขาใหม่เปิดใหม่คนเยอะมากหรือว่าจริงๆแล้วคนเขาอยากมาฟังเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊แบบสดๆกันนี่เองนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะมากินที่นี่แล้วได้ยินเสียงเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊กรุณาถ่าย story แล้วก็แท็กหนูรีมาด้วยชอบมากมาจ้า นี่นะคะเซตเริ่มต้นเลยทุกคนมีแค่สองเจ็ดเก้าก็มากินได้แล้วเขาจะบอกจำนวนคนเลยเนี่ยสามเก้าเก้าก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม คนสี่เก้าเก้านะคะก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะเซตหนึ่งคือเยอะนะแล้วก็พวกผักพวกอะไรก็สามารถไปหยิบตักได้เองเลยแบบฟรีๆนะคะแล้วก็นี่เธอจะบอกว่าอันนี้มาใหม่เดี๋ยวเราต้องสั่งนะคะเป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียเป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินามาใหม่เลยเป็นเมนูใหม่ของเขาเลยนะคะแล้วก็นี่ต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากที่จะได้ยินเพลงจากน้องหุ่นยนต์ของเรานะคะหมูกระทะป๊ะน้ำจิ้มนะคะเราสามารถมาปรุงได้เองเลยนะคะน้ำจิ้มก็จะมีหลากหลายแบบเลยคือเป็นน้ำจิ้มนักล่าน้ำจิ้มน่ารักแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะเราสามารถปรุงแล้วก็เติมเครื่องต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะผักก็คือตักกินฟรีนะคะเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเนาะอยู่ในราคาที่เราสั่งทั้งหมดอยู่แล้วนะคะมาแล้ว เป็นน้ำจิ้มไข่นะคะน้ำจิ้มไข่ตอกต่างๆนะคะ
สามสิบสาม อาหารของคุณอยู่ที่ชั้นหนึ่งสอ่ง
นี คือประเด็นคือเดี๋ยวรอฟังน้องร้องเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊ของฉันนี่แหละแล้วน้องจะร้องตอนไหนอะ
พอเราเสิร์ฟเสร็จก็จะ
อ๋อน้องก็จะร้องออกมา ตื่นเต้นอะฟังเสียงตัวเองที่อยู่ในร่างทรงนี้ เออลัดลัด อย่ารีบไปลูกอย่ารีบไปเออ เออ เออแล้วอันนี้ก็เป็นอีก signature ของร้านนะคะก็คือเป็นน้ำจิ้มไข่ตอกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นมาใหม่เลยเป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนักล่าที่หนูหรี่มากินครั้งก่อนหนูชอบมากน้ำจิ้มนักล่านะคะเอามาเติมกับพริกเติมกับกระเทียมนะคะเข้าไปเลยตอนนี้นะคะเริ่มลงน้ำลงอะไรกันแล้วนะคะเดี๋ยวรออาหารมาเรื่อยๆค่ะมาแล้วชุดสี่ร้อยกว่าบาทนะคะนี่แล้วก็มาพร้อมไข่นะคะอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เนื้อเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวากิวพรีเมียมนะคะทุกคนเมนูใหม่นะคะเนื้อหม่าล่าค่ะทุกคนคะอันนี้คือเมนูใหม่ของร้านนักล่าหมูกระทะนะคะแล้วก็มีทุกสาขาเลยอันนี้สาขานี้ก็มีก็คือเป็นลิ้นวัวทุกคนนี่ท้องแซลมอนทอดนะคะอันนี้คืออร่อยมากเธอมีความกรุบกรอบแล้วก็มีความนุ่มละมุนลิ้นมากแล้วก็เมนูยำค่ะเป็นยำกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกนะคะเธอเธอตอนนี้จะบอกว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขอลงเนื้อก่อนอันนี้เป็นเนื้ออะไรนะเขาบอกจำไม่ได้แล้ววากิวพรีเมียม อืมเธอแล้วจะบอกว่าเนื้อไม่ต้องย่างนานแม่นี่น้ำจิ้มไข่ตอกนะคะใครชอบเผ็ดก็ใส่เอ่อพริกกระเทียมเพิ่มไปได้เลยเธอไม่ต้องสุกมากเอาแบบพอกินนี่ นี่ มาค่ะลงไปในน้ำจิ้มไข่อะเธอดูไข่ สุกแบบ มีเดียมมีเดียมนี่แม่ อันนี้คือเนื้อกระทะป๊ะปุ๊ คำนี้ที่รอคอยมันต้องละมุนมากเลยอ่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังสาขาโน้นหรือสาขานี้เนื้อดีมากนุ่มมากน้ำจิ้มคือดีมากแต่หนูดีอ่ะจะติดกินแบบติดเผ็ดเดี๋ยวดีจะเติมพริกเข้าไปอีกแต่ไข่อ่ะหวานมากล่าสุดขนาดเพื่อนตัวเองยังบอกว่าหลอนหูเลยอ่ะแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงอ่ะหมูกระทะป๊ะปุ๊อ่ะมันก็จะเป็นสีสันแล้วคราวนี้คนก็จะคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงของร้านก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะขอจิ้มสุกี้ก่อนอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่ น้ำจิ้มสุกี้ที่ร้านนะคะจะมีความเปรี้ยวหวานมาลองตัวนักล่าดูอีกทีว่ามันจะเหมือนที่เคยกินไหมเธอเนื้อคือแบบ ขอแบบมีเดียมมีเดียมได้แล้วเนาะไม่ต้องอะไรมากหรอก ชอบนักล่านักล่ามันมีความเปรี้ยวความเผ็ดความหวานความลงตัวอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้าเราเติมกระเทียมเติมพริกไปอีกอ่ะร้อยเนื้อหม่าล่าค่ะเธออันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่าเป็นเมนูยอดฮิตนี่หมูหม่าล่าเธอไข่ อุ้ย
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ยำเนื้อย่างเหรอคะเออยำเนื้อย่างอันนี้ก็จะมีน้ำมันนะคะไว้สำหรับชโลมกระทะเวลาจะกินเนื้อใช่ไหม ฮะ ทั้งวันนั่งสามชั่วโมงก็ได้ยินสามชั่วโมง อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตเนื้อเป็นเซตเนื้อแล้วก็กุ้งที่เราสั่งเพิ่มมาเพราะเรากินกันหลายคนเราอยากกินมากมาขอชโลมให้ดูหน่อยว่าเป็นไงเพื่อมันแบบให้มันมีความมันนะเนาะเธอ ลงเนื้อไปจ้ะที่เราชโลมน้ำมันเมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมพูดถึงหมูหมาล่าเธอตัวเนื้อนุ่มดีนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวชอบตัวเนื้อนี้มากกว่าแต่ว่ารสชาติของหมาล่าจะมีความหมาล่าแบบชัดเจนแล้วดูอันนี้ดิเป็นก้อนเลยอ่ะ นี่คำเย้ยๆเลยค่ะ พอทามันอ่ะมันหอม มันนุ่มแล้วกินกับน้ำจิ้มไข่นักล่าอร่อยมาก
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุ
คือตอนนี้ที่กินกันเพื่อนๆก็คือยังไม่เคยมากินแต่หนูหรี่เคยมากินแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าอย่างน้อยอ่ะคือถึงจะไม่บุฟเฟ่แต่ว่าแต่ละชุดแต่ละเซตอ่ะกินแบบสองคนสามคนก็คืออิ่มพอดีแล้วก็ถ้าเกิดมาคนแก่ที่กินไม่ได้เยอะอ่ะเนาะคนแก่เขากินบุฟเฟ่ได้ไม่เยอะก็คือคุ้มแล้วก็สะอาดด้วยพรีเมียมจริงๆแล้วก็ได้ฟังเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊ด้วยพูดถึงเพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊ นี่คือช่างแต่งหน้าใน เอ็ม วี และนี่คือดาราใน เอ็ม วี และก็นี่ด้วย
โอ้ เราเป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์
คิดไปคิดมาคืออยู่หมูครบเลยอ่ะแล้วเป็นวันที่แบบเพลงได้มาอยู่ในในร้านดังร้านใหญ่อ่ะเออมันเหมาะเจาะเลยขนาดนั้นนะงงเธอเราจะมาลองนี่ค่ะเป็นลิ้นวัวนะคะกับน้ำจิ้มแจ่วซึ่งมาใหม่ทั้งสองเลยทั้งลิ้นวัวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
เออ เนื้ออร่อยอ่ะ
เนื้ออร่อยมาก แจ่วเข้มข้นมากเลยอ่ะคือเหมือนกินน้ำจิ้มแจ่วในร้านส้มตำแซ่บๆร้านหนึ่งอ่ะคือตอนที่ร้านติดต่อมาขอลิขสิทธิ์เพลงหมูกระทะป๊ะปุ๊ใส่ในหุ่นยนต์อ่ะนี่คือไม่คิดเลยให้เลยเพราะว่าเราเคยมากินร้านนี้แล้วมันอร่อยมากแล้วคนอ่ะเข้าเยอะเราก็เลยแบบเออดีใจที่คนจะได้ฟังเพลงเราด้วยแล้วก็เขาจะได้เอาเพลงมาใช้ด้วยซึ่งโอเคเลยเลิศมากเออกุ้งดองซีอิ๊วจ้ะ อืมกุ้งคือกรุบมากเนื้อแน่นมาก กินดูน้ำดองเค็มไปหน่อยอ่ะอันนี้อันนี้พูดตามตรงๆเลยนะเราแบบรีวิวตรงๆอยู่แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันด้วยนะอย่างที่บอกว่าโดนัทอาจจะชอบโดนัทชอบกินเค็มแต่หนูรีอ่ะไม่ค่อยชอบกินเค็มก็เลยรู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อยแค่นั้นเองแต่เมื่อกี้ลืมพูดถึงนี่ลิ้นวัวโธ่กินกับน้ำจิ้มอันเนี้ยแจ่วอ่ะมันกรุบกรุบนุ่มๆอ่ะ อร่อยมากแล้วก็นี่จะแม่ท้องแซลมอนทอดกรอบ อืมกรอบนอกนุ่มใน เธอดูลายเนื้อเธอดูมันที่แทรกตามเนื้อโอ้ยสองชิ้นไปเลยแม่ล่าสุดปกติจะชอบน้ำจิ้มนักล่าเนาะแต่วันนี้น้ำจิ้มแจ่วได้กลืนกินฉันไปแล้วน้ำจิ้มแจ่วได้ นี่ ได้ซื้อฉันไปแล้ว เนื้อมันหอมมากเลยอะหอมน้ำมันหอมอะไรอย่างอะเนาะร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงตีสองเลิกงานเที่ยงคืนก็มากินได้ที่จอดรถกว้างขวางมากที่นี่ฟอเรสเนี่ย
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุ
ขอหนึ่งเมนูที่ชอบที่สุด
เนื้อเลย
อ่ะของโดนัทให้อะไร ลิ้นวัว จีตูนให้อะไร
ฉันให้กุ้งมันเด้งแล้วก็ในราคาเนี้ยแล้วให้แกะมาด้วยอ่ะมันมันไม่ค่อยมี
เออ โดน
ฟักทองต้มอร่อยมาก
<laughs>
กูกินไปเป็นกิโลแล้ว
อันนี้คือแหวกแนวสุดส่วนดิฉัน ชอบเพลงหมูกระทะปะปูที่สุดค่ะ <laughs> ให้อันดับแรกคือเนื้อเนื้อออสวากิวเออเนื้อวากิวออสอ่ะอร่อยมากคือนุ่มละมุนแล้วก็มันแทรกนิดหน่อยๆกำลังดีนุ่มๆเนาะเออลิ้นวัวชอบเป็นเมนูใหม่แล้วก็แปลกใหม่สำหรับเราโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปแค่นี้นะคะ ใครมาร้านนักล่าหมูกระทะนะคะก็ตามเลยแล้วก็อย่าลืมถ่าย story กับเพลงหมูกระทะปะปุ๊ส่งมาให้ถามว่ามีรางวัลไหมไม่มีแล้วก็แท็กมาด้วยนะคะที่ ไอ จี หนูหรี่นะคะอยากดูว่าทุกคนจะได้ moment ไหนของเพลงนะคะหรือว่าถ้าวันไหนเห็นว่าร้านแอบเปลี่ยนเพลงก็ส่งมาให้ดูได้โอเคไปแล้วบ๊ายบาย รีรีโนรีจบที่ของหวานนะคะที่นี่นะคะนอกจากเป็นร้านหมูกระทะร้านยำแล้วยังเป็นร้านเป็นร้านของหวานด้วยเธอก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะ brown sugar แล้วก็เป็นไอศครีมวานิลาเนาะต้องล้างปากกับนี้จ้ะวอฟเฟิล brown sugar ไอติมนุ่มละมุนมาก
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์